กันที่เรื่องของอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจที่จังหวัดน่านนะครับที่จะมีการผลักดันให้เป็นงานในระดับนานาชาติด้วย โดยที่จังหวัดน่านได้มีการจัดงานปัวเปื้อนมากเป็นปีที่ 2 มีการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลนชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาทครับ นายสันติป่าหวายหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับซึ่งมีนายกฤษเพชรเพชรบุรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมงานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งเสริมการออกกำลังกายและสนับสนุนกิจกรรมกลุ่ม LGBTQ ทุกคนเท่าเทียมซึ่งงานปัวเปื้อนมากปี 2 วอลเลย์บอลสนามโคลนจัดขึ้นระหว่าง 12-14 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับที่ดอยซิลเวอร์แฟคทอรี่อำเภอปัวจังหวัดน่านชิงเงินรางวัลรวมกว่า 100,000 บาทบนสนามมาตรฐานขนาด 16x8 เมตรที่เตรียมไว้อย่างดีเพื่อความสนุกและปลอดภัยของนักกีฬาแต่ละทีมซึ่งสนามโคลนที่เห็นก็เป็นโคลนคุณภาพปราศจากสิ่งแปลกปลอมน้ำสะอาดใส่คลอรีนฆ่าเชื้อด้วยครับ
ไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือการแข่งขันวอลเลย์บอลสนามโคลนค่ะ มี 16 ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันไม่จำกัดอายุและเพศ ทีมละ 5 คนด้วยกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมเสริมอีกมากมาย อาทิการประกวด costume มินิคอนเสิร์ตและบูธแสดงสินค้าท้องถิ่น และกิจกรรมปั่นเปื้อนโคลน สาวน้อยตกน้ำวอลเลย์บอลยักษ์เป็นต้นค่ะ ทางด้านกลุ่มปัวเพจคณะผู้จัดงานนะคะ ก็มุ่งหวังให้งานนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศและต่างชาติ โดยเฉพาะกลุ่ม LGBTQ ที่ชื่นชอบประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แปลกใหม่ โดยคาดการณ์ว่างานปัวเปื้อนมากอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ จะเป็นสนามการกีฬาเปื้อนสันทนาการนานาชาติ โดยปักหมุดวางแผนกิจกรรมนี้ในแผนการท่องเที่ยวให้กับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวเป็นประจำทุกปีค่ะ
ครับน่าสนใจทีเดียวนะครับว่าจะมีการผลัก